ทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาคลิป ในหัวข้อที่สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเรา การที่ได้เริ่มต้นใหม่ของชีวิตเราว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเลือกกองไพ่ว่า1 2 3อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาดามจะสอนก่อนนะว่ามาดามใส่เวลาทุกกองไพ่นะคะวิธีดูก็คือกดเพิ่มเติมใต้คลิปตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเวลาบอกนะคะว่าเฮ้ยกองที่1เวลาที่เท่าไหร่กองที่2เวลาที่เท่าไหร่นะจ๊ะ ถ้าเกิดอยากจะกดปิดก็กดตรงนี้นะคะกดดูตรงนี้นะเวลาใต้คลิปนะคะ อ่ะมาเลือกกันว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเราการเริ่มต้นใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะเป็นเรื่องไหนเรื่องอะไรเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนี่กองที่1กองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่คุณรู้สึกว่ากองไหนโดนก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้ามาถึงสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะจ๊ะ มาดูกันคนกองนี้หวังเรื่องราวต่างๆเนาะบางคนมีครบทุกอย่างแหละแต่อาจจะขาดอยู่แค่เรื่อง2เรื่องก็คืออาจจะเป็น เรื่องของความรักการดูแลเอาใจใส่หรือบางคนอาจจะไปมุ่งเน้นของเรื่องของเงินเรื่องของงานที่อยากจะวางอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆก็คืออยากได้คำทำนายที่ออกมาดีซึ่งยังไงคลิปนี้ก็ต้องเป็นเรื่องราวดีๆอยู่แล้วเพราะมันเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเราเนาะการเริ่มต้นใหม่ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะมาดูพลังงานของตัวคุณพลังงานจากจิตใจพลังงาน ของร่างกายของคุณก่อนว่าเป็นในลักษณะไหนในช่วงนี้ขอ5ใบแล้วกัน คนกองนี้มีเรื่องของการเครียดมีเรื่องของการคิดเยอะการคิดมากการที่อยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ อาจจะยังไม่กล้าอาจจะกลัวสายตาคนนู้นคนนี้กลัวคนมองไม่ดีกลัวนู่นกลัวนี่มันเหมือนมีความหวังในสิ่งที่จะทำนะมันมีเรื่องเครียดนะแต่ก็มีความหวังเหมือนอยากจะทำนะแต่ตอนนี้ยังมีอุปสรรคด้วยกว่าอาจจะเกิดจากความคิดของเราอยู่ก็ได้แล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าอยากฟังคำทำนายดีๆก็ได้เช่นกันนะจ๊ะเอามาดูว่าพลังงานของคุณเรามองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะช่วงนี้อารมณ์แบบว่าถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แล้วก็อาจจะเป็นคนตรงๆได้ให้ระวังหน่อยนะคะในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยแล้วก็เรื่องของอารมณ์ ไพ่ดาบมาตรึมนะจ๊ะควีนดาบก็มานะคะไนท์ดาบมานะคะไนท์ไม้ก็มานะคะไนท์ถ้วยมาแล้วก็ คิงดาบก็มานะพลังงานเรารู้สึกว่ามีพลังงานของความแข็งแกร่ง แต่ก็ยังมีความอ่อนโยนไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เรื่องของงานเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองเรารู้สึกว่าคนนี้ดูแลตัวเองเต็มที่ รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและจะไปจากจุดหมายปลายทางยังไงแล้วก็รู้ว่าควรที่จะแสดงออกกับใครบางคนในลักษณะไหนไม่ได้เป็นคนที่แข็งกร้าวอย่างเดียวนะยังมีความอ่อนโยนความอ่อนไหวแล้วก็การเข้าสังคมเก่งอยู่เหมือนกันแต่อยู่ที่อยากจะเข้าหรือเปล่านะจ๊ะ แต่เรารู้สึกว่าพลังงานจะออกมาในแนวขึงขังในแนววิชาการซะเยอะแต่ก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอกนะเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ของความหลั่นล้าอยู่ด้วยความขี้เล่นความมองโลกในแง่ดีอยู่แม้ว่าจะเป็นงานการมองโลกในแง่ดีก็จริงแต่ก็ยังอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะเพราะเราค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็มองความเป็นจริงมากกว่าด้วยซ้ำมาดูซิสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาให้สำหรับคนกองที่เลือกกองที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรในการเริ่มต้นใหม่ๆพวกนี้ช่วงนี้ บางคนอาจจะได้เห็นเลขซ้ำๆกันบ่อยๆก็ได้ในช่วงนี้ ขอ5ใบค่ะ คนกองนี้เริ่มมีความหวั่นไหวความไม่มั่นใจบางอย่างอาจจะต้อง balance เรื่องของความรู้สึกบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเงินการงานนะ สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าใครบางคนที่ไม่ใช่ อาจจะเริ่มออกห่างจากชีวิตเราเนาะจะมีเหตุบังเอิญเหตุทะเลาะวิวาทตะกะที่มันไม่ตรงกันอ่ะเขาก็จะออกห่างจากชีวิตเราไปนะคะใครที่ไม่ใช่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนรักอย่างเดียวนะเรารู้สึกว่าทั้งเพื่อนทั้งคนใกล้ชิดคนสนิทอาจจะใกล้ชิดแบบไม่ได้มากก็ได้แต่เรารู้สึกว่าใครที่ไม่ใช่ก็จะออกห่างไปจากชีวิตเราส่วนใครที่ใช่ก็จะเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นนะคะแล้วก็บางคน อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมาในรูปแบบของคนอุปถัมภ์ค้ำชูมิตร เขาเรียกว่าอะไรนะ ไมตรีจิตหรือว่าเรื่องของคนรักเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้แต่ว่าก่อนที่เราจะได้เจอเรารู้สึกว่าคนกองนี้ต้องผ่านการเจ็บช้ำผ่านเรื่องของการที่แบบไม่คาดคิดบางอย่างเกิดขึ้นมันเหมือนมีบางอย่างต้องพังทลายไปเพื่อจะให้ได้บางอย่างที่ สมบูรณ์เข้ามาแทนที่อะเนาะ มีอะไรอีกคะขออีก5ใบ สิ่งดีๆอะไรอีกที่จะเข้ามาแล้วก็เรารู้สึกว่านอกจากนี้แล้วนะบางคนถ้าเกิดมีปัญหาที่เครียดที่เคลียร์ไม่ได้ลงตัวไม่ได้เรารู้สึกว่าปัญหาเหล่านั้นกำลังจะหมดไปนะคะหรือกำลังมีปัญหากับใครสิ่งเหล่านั้นกำลังจะที่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ มีเรื่องอะไรอีก ก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นดวงโดยรวมอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็ในกลุ่มนี้ใครบางคนอาจจะอยากเดินทางได้ท่องเที่ยวได้หรืออยากทำอะไรตามความฝันของตัวเองอาจจะเป็นงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆก็ได้หรืออาจจะอยากออกรถใหม่ก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยกำลังจะเข้ามานะ แม้ว่าบางคนถ้าเกิดมีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีอุปสรรคด้านความรักความไม่เข้าใจกันมือที่3หรือว่าครอบครัวเพื่อนฝูงของเรามีปัญหาอะไรกับเขาเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเคลียร์ได้ดีด้วยสมองของเรานะคะด้วยเขาเรียกว่าได้ด้วยความพยายามของเรานะ มันจะเคลียร์ได้ดีแล้วเราจะชนะอุปสรรคเหล่านั้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมันระหองระแหงไม่รู้ว่าจะไปเหนือไปใต้หรือว่าไม่รู้ว่าครอบครัวเขาจะนู่นจะนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาทดสอบในเรื่องของความรักเนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นไปแต่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวและเรารู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ควบคุมต่างๆได้ดีอยู่แล้วและเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีและเอาชนะได้นะคะถ้าในอีกกรณีหนึ่งก็คือสำหรับคนโสดหรือคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือกำลังคุยกันอยู่เรามองว่ามีโมเมนต์ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหานะ บางคนบางทีคนคุยเราก็ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวถูกปะล่ะก็คนมีเสน่ห์เนาะฉะนั้นเรารู้สึกว่าคุณจะได้ มีการใกล้ชิดมากขึ้นถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ใช่จากคำถามก่อนหน้านี้เนาะถ้าเกิดใช่อ่ะมันก็จะเคลียร์ทางต่างๆไปให้แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะเราจะได้คนใหม่เข้ามานะคะฉันบอกเลยนะความรักกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอาจจะเจอคนที่มีเสน่ห์ชวนหลงไหลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็เป็นคนควบคุมความรักความสัมพันธ์ได้ มันเลิศตรงนี้แหละถ้าเกิดอย่างที่บอกเนาะคนคุยสถานะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคนแอบรักแอบชอบถ้าเกิดเขาใช่แล้วเขาจะเลือกเราก็จะชัดเจนแบบ ปุบปับเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรารู้สึกว่าจะมีคนใหม่ๆที่มันชัดเจนมากกว่าที่มันโดนใจมากกว่าที่เรารู้สึกว่า เราเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์ได้มากกว่าก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะ เรื่องของ คนใกล้ตัวอาจจะมีงานมงคลเนาะงานเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยได้ มีใครบางคนเพื่อนใกล้ชิดแต่งงานอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะอาจจะมีข่าวดีในเชิงนั้นนะเข้ามาในชีวิตก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ อ่ะมาดูซิว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคนกองนี้ขอไพ่รูนหนึ่งใบแล้วกัน เนี่ยฉันรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีคนเอาข่าวดีมาให้นะอาจจะเป็นเรื่องของข่าวคราวของคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลายแหละหรือไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยคอย support เรานะในหลายๆเรื่องนะคะแต่เรารู้สึกว่าเรื่องของมิตรกัลยาณมิตรค่อนข้างที่จะดีแล้วก็การได้รับการช่วยเหลือจากคนหมู่มากก็ค่อนข้างที่จะดีนะขออีกใบหนึ่งแล้วกันให้คนกองนี้ชุ่มชื่นใจ โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะเรารู้สึกว่าใครบางคนเนี่ยกำลังจะเอาข่าวดีโอกาสดีๆในชีวิตมาเสนอคุณนะฉะนั้นคว้าโอกาสดีๆเหล่านี้ไว้นะคะสิ่งดีๆกำลังจะใกล้เข้ามาหาคุณแล้วไม่ว่าคุณติดขัดเรื่องอะไรนะ มันจะมีคนเอาทางออกมาให้คุณนั่นเองนะจ๊ะยังไงก็อดทนหน่อยแล้วกันสำหรับคนกองที่1ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปหรือ Facebook มาดามรัญจวนนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะ กองที่2ใครที่เลือกกองที่2บ้างคะ คนกองนี้ บางทีอาจจะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดูนิ่งๆให้มีการเคลื่อนไหวไปในทางที่ดีนะอยากได้แบบว่าปุบปับฉับพลันถ้าเป็นเงินก็เป็นเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อยากให้มีการพัฒนาแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูพลังงานที่คนกองนี้ปล่อยออกมาก่อนว่าเป็นคนที่มีพลังงานในลักษณะไหนนะคะ แหมมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอยู่นะ เขาเรียกว่าบริหารเสน่ห์ตัวเองเป็น <laughs> ไพ่ที่ร่วงมาเมื่อกี้นะจ๊ะ เอาจริงๆคนกองนี้มองตัวเองดีนะเรารู้สึกว่าเรามีความสวยมีความพร้อมมีความอบอุ่นแล้วก็มีความเป็นควีนอยู่ในตัวเป็น Empress อยู่ในตัว ชอบดูแลชอบจัดการแล้วก็ชอบสบายๆไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าติดหรูติดแกรมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยชอบของสวยของงาม บางคนชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้ได้ด้วยนะคะแล้วก็บางคนรักเด็กครบเซตเลยเนาะเหมือนนางงามเลยอะ <laughs> พลังงานเรารู้สึกว่าพลังงานของการใจดีบางคนชอบทำบุญสุนทานนะ ชอบดูแลคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้เป็นคนรักเพื่อนนะ ไม่ว่าคุณจะชอบออกไปเจอกับเพื่อนหรือคุยกันในสื่อโซเชียลก็คือจะคุยกันอยู่ตลอดเวลาเป็นคนรักเพื่อนเป็นคนเอาใจใส่คนใกล้ตัวเป็นคนชอบทำบุญทำทานใจดีอ่ะ เป็นคนรักครอบครัวโอ้ยพลังงานเลิศพลังงานมันจะออกแตกต่างจากกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งจะออกแนวนิ่งๆเด็ดขาดฉับไวฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยแต่คนกองนี้จะออกแนวหวานๆนิ่มๆอบอุ่นอบอวลไปด้วยมวลดอกไม้เนี่ยเหมือน Empress อ่ะอบอวลไปด้วยมวลดอกไม้ดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หกดาบแม้ว่าจะมีความทุกข์บ้างแต่รู้สึกว่าตัวเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แล้วก็ The Magician บางคนที่ดูกองนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่า หมอดูได้หรือชอบในเรื่องนี้ได้แล้วก็เป็นคนที่มีความเก่งนะคะมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรในหลายๆเรื่องได้เช่นกันนะเรารู้สึกว่าพลังงานค่อนข้างที่จะดีเลยนะคนกองนี้ ไพ่ดีๆออกมาซะหมดแล้วเนี่ยจะเหลืออะไรให้คนกองนี้แล้วคะเนี่ย <laughs> เอามาดูซิสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาสำหรับคนกองที่สอง ที่จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันคือเรื่องอะไรบ้างขอก่อน5ใบ ยังไงก็มีแต่เรื่องดีๆอยู่แล้วนะคะคลิปนี้ คนกองนี้เป็น High Priestess เหมือนต้องใช้ sense สัมผัสอะว่าที่อ่านมามันตรงกับฉันไหมอะไรเงี้ยมี sense สัมผัสพอสมควรนะคะแล้วก็มีอารมณ์ติดๆเนาะเป็นอารมณ์สุนทรีบางอย่างได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูลึกลับในสายตาคนอื่นได้แต่จริงๆไม่ใช่หรอกโลกส่วนตัวสวยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอก มาดูซิสิ่งดีๆเรารู้สึกว่าควีนดาบ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นนะแต่ว่าใดๆก็อยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ สามเหรียญแล้วรู้สึกว่าเรื่องของการเงินก็เด่นนะเรื่องของการงานก็เด่นแล้วก็ อาจจะหมายถึงบางคนเพื่อนยืมเงินไปอาจจะได้เงินคืนนะคะฉันบอกเลยนะจ๊ะหรือว่ามีคนมาเขาเรียกว่าอะไรหน้าที่การงานก็ค่อนข้างที่จะเด่นนะ มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะThe Sun เธอ มันจะมีอะไรเลิศไปกว่านี้อีกไหมสิ่งที่เธอคิดสิ่งที่เธอหวังเรื่องเงินเรื่องงานหรือสิ่งต่างๆที่เธอรู้สึกว่าอยากเอาชนะเธอจะได้มันมาเหมือน The Sun ถ้าเกิดบางคนมีการสอบแข่งขัน มีการแย่งชิงตำแหน่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทางเปิดแล้วนะสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วนะเพราะว่ามันมาจากการกระทำของเธอในอดีตนะคะ เนี่ย Wheel of Fortune ชีวิตมีการเคลื่อนไหวนะคะถ้าก่อนหน้านี้เธอแบบว่าเหนื่อยเธอยากชีวิตแบบว่าโอ๊ยทั้งปีนี้เจออะไรมาก็ไม่รู้แทบจะสะบัดสะบอมฉันรู้สึกว่ามันกำลังจะมีการเคลื่อนไหวจะมีการหมุนเวียนไปในทางที่ดีขึ้นนะบางคนอาจจะหมายถึงการปลดล็อกหัวใจ หัวใจได้มีการเติมเต็มได้มากขึ้นเป็นไปในทางที่เธออยากให้ได้มากขึ้นก็ได้เช่นกันนะจ๊ะแล้วก็ The Fool ง่ายๆสบายๆบางคนอาจจะได้มีเกณฑ์ท่องเที่ยวนะ เที่ยวแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังไม่ได้วางแผนไว้อารมณ์อยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะได้ทำอะไรสนุกสนุกกับชีวิตมากขึ้นนะคะถ้าสิ่งดีๆเรารู้สึกว่าก็จะเป็นเรื่องของนันทนาการซะส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นเรื่องของ The Fool นะคะหรือสิ่งที่เราคิดอะหรือสิ่งที่เราทำแบบฟุกๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะมันจะออกมาดีแล้วมันอาจจะส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงินเราก็ได้แบบไม่ได้คิดอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะได้สัตว์เลี้ยงมาเนาะ <laughs> ขำๆมีอะไรอีกขออีก5ใบ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดกับคนกองนี้ เรารู้สึกว่าชีวิตของคนกองนี้จะมีแต่เรื่องสนุกสนานเข้ามาเรื่อยๆนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอย่างที่บอกเนาะเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งสั่งของมาหรือเปล่า11 11อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็อาจจะเกิดกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้ แล้วก็ในอีกกรณีนึงก็คืออาจจะเกี่ยวรถลายยานพาหนะได้ซื้อรถใหม่หรือเปล่า อ่ะ หกไม้ หกไม้กับ The Sun อะไรก็สวยเธอเรื่องของการงานไม่ว่าแข่งขันอะไรไม่ว่าอยากจะหวังอะไรอยู่นะตอนนี้สิ่งเหล่านั้นกำลังมานะคะ แม้ว่าจะดูเป็นหอยทากแต่หอยทากนี่ติดเทอร์โบแล้วเธอมันก็ไวเหมือนกันนะจ๊ะอย่าพูดเป็นเล่นไปสิ่งที่เธอคิดสิ่งที่เธอหวังสิ่งที่เธอคิดวาดฝันไว้ถ้าเมื่อก่อนเพื่อนมันจะบอกว่าเฮ้ยเธอมันจะเป็นไปได้เหรอฝันกลางวันหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ฝันกลางวันของเธอมันกำลังจะกลายเป็นจริงสิ่งที่เธออยากได้สิ่งที่เธออยากมีสิ่งที่เธอเคยจินตนาการด้านบวก manifest ต่างๆไว้อะกำลังจะได้แล้ว แล้วก็อะไรที่ทำให้เธอคิดมาก อะไรที่ทำให้เธอรู้สึกหม่นหมองใจ สิ่งเหล่านั้นความกังวลใจความกลัวในใจบางทีเป็นความกลัวที่มาจากติดใต้สำนึกเนาะ หรือเป็นความกลัวที่คนรอบข้างใส่ความ toxic ใส่เธอมันกำลังจะหมดไปนะคะ แล้วก็ในที่นี้เรารู้สึกหลายๆคนอาจจะนอนง่ายขึ้น หลับได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะ เหมือนความเครียดความกังวลใจสิ่งต่างๆ เหล่านั้นกำลังจะหมดไปนะคะ และคาดหวังในตัวเองก็จะหมดไปเพราะว่ามันสมหวังทุกอย่างอ่ะมัน happy อ่ะ แล้วก็สิ King เหรียญ การเงินดีหนึ่งอาจจะดีจากตัวเราเองเนี่ยทำให้มันดีการเงินจะมีการพลิกผันที่ดีขึ้นอะไรที่เราเคยเครียดเกี่ยวกับเงินรายจ่ายอาจจะดีขึ้นหนึ่งอาจจะมาจากตัวเราเนาะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นได้เงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยได้สองอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือได้ในยามที่ลำบากจริงๆหรือมีคนอุปถัมภ์ได้ daddy sugar อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ sugar daddy อะไรพวกเนี้ยหรือมีคนเข้ามา support เข้ามา อุปถัมภ์ค้ำชูเราอารมณ์ประมาณนี้ได้เช่นกันนะคะหรือบางคนอาจจะได้แบบว่ามรดกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็สิ่งที่เคยคิดเฮ้ยเคยอยากได้รถเคยอยากได้บ้านก็อาจจะได้ก็ได้นะเธอ ใครจะไปรู้ล่ะเอามาดูซิสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้อีกเอ๊ะใต้สำรับเมื่อกี้เปิดดูยังอ๋อคิงเหรียญคุณอยากให้สิ่งต่างๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นมีความมั่นคงด้วยนะ ในไพ่เนี้ยก็คือถ้าอะไรดีก็อยากให้มั่นคงมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของความรู้สึกต่างๆไม่อยากได้มาแบบฉาบฉวยมาไวไปไวอะไรเงี้ยไม่ <laughs> เฮ้ยแต่ไพ่สวยมากฉันบอกเลย ใครที่เครียดง่ายกังวลง่ายเป็นโรคซึมเศร้าเรารู้สึกว่าอาการก็จะดีขึ้นได้นะคะเอามาดูซิไพ่รูนอยากจะบอกว่าสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคนกองนี้อีกกำลังจะเข้ามาในชีวิตเราคือเรื่องอะไร เธอมันเหมือนกันนะ ความหมายเดียวกันนะคะเรารู้สึกว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบปุปชพันธ์ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศได้หรือ ได้รถเกี่ยวกับรถลาเกี่ยวกับการขนส่งหรือ คนในเครื่องแบบหรือคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมีเข้ามาในชีวิตเราก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ หรือคนไทยไปอยู่ต่างชาติอะไรอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็เรารู้สึกว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่กระทันหันอะ รวดเร็วอะแบบไม่คาดคิดนะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ร้ายแต่ถ้ามันเป็นเรื่องดีเรารู้สึกว่าสิ่งดีๆสิ่งที่คุณหวังมันจะมาแบบเห็นไหมติดเทอร์โบอะอันนี้ดูเหมือนช้าๆนะแต่อันนี้เร็วนะและนี่ก็ยิ่งเร็วขึ้นไปใหญ่เรารู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละสำหรับใครบางคนที่มาดูคลิปนี้นะคะชีวิตคุณกำลังจะมีการพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวดเร็วว่องไวดุจม้าแข่งเลยนะเธอให้มันเลิศให้มันได้อย่างนี้สิแถมอีกหนึ่งใบดีกว่า เพราะว่าอะไรเพราะฉันเลือกกองนี้ เนี่ยแล้วก็บางคนในเรื่องของการงานนะคะสิ่งที่คุณตั้งใจทำมาทั้งหมด การบางทีก็ไปเรียนเสริมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการงานจะโดดเด่นนะสิ่งที่คุณตั้งใจทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันกำลังจะส่งผลดีกับชีวิตคุณนะคะคนกองนี้ฉันบอกเลยนะจ๊ะยังไงก็ขอให้ทุกคน happy เจอเรื่องราวดีๆกันไวๆนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะไปแล้วนะจ๊ะเช้ากองที่3ใครที่เลือกกองที่3บ้างจ๊ะ บางคนหวังเรื่องครอบครัว happy หรือถ้าคนโสดก็อยากจะมีแฟนที่มีความมั่นคงเนาะแล้วก็เรื่องของการเงินก็มั่นคงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนอยากควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้อะไม่ใช่ว่าเรื่องรักเรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตทุกอย่างอยากให้ทุกอย่างอยู่ในอุ้มมือของฉันอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอยากได้ไทยหมาเด็กมาอยู่ในครอบครองก็ได้นะคะ มาดูว่าคนกองนี้ปล่อยพลังงานด้านไหนออกมาจากชีวิตนะจริงๆคนกองที่2ปล่อยพลังงานดีก็เลยจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเยอะหน่อยนะ เอามาดูซิคนกองที่3จะปล่อยพลังงานในรูปแบบไหนออกมา คนกองที่3รู้สึกว่ามันต้องมาแล้วแหละสิ่งดีๆต้องได้เกิดแล้ว คุณรู้สึกว่ามันใกล้แล้ว คำพิพากษากำลังจะมาถึงแล้วนะจ๊ะ บางทีก็จะบอกว่าอ่านคำตอบเร็วๆสิคะมาดาม แล้วรู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะซีเรียส ชีวิตก็คือเป็นไปในแบบที่อยากให้เป็นแฟน เขาเรียกว่าอะไรอะมีความ perfect ในหลายๆเรื่องแล้วก็ทำงานก็คือต้องบอกว่าเนี้ยต้องดีต้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามีความรับผิดชอบดีนะถ้าในด้านบวกนะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานดีวางตัวดีพลังงานมีความมั่นคงดีมีความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะแต่ว่าออกแนวเครียดไปหน่อย แล้วก็สี่เหรียญมันมีบางอย่างที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยออกมาเรารู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ มันเหมือนยังเก็บซ่อนตัวตนหรือเก็บซ่อนความรู้สึกดีๆพลังงานดีๆอยู่เหมือนคุณต้องปลดล็อกเพื่อให้มันออกมานะคะเหมือนบางคนก็เก็บตัวอยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างบางคนได้ภาษามากกว่า2ภาษาได้นะคนที่ดูคลิปนี้นะแล้วก็บางคนก็อาจจะชอบในเรื่องของเป็นหมอดูได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีพลังงานด้านลบปนมาอยู่นะเรารู้สึกว่ามีความเครียดความเหนื่อยความล้าความเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกหมดแรงได้เช่นกันนะคนกองนี้แล้วก็บางคนอาจจะปวดหลังปวดไหล่นะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะ แต่ก็ในขณะเดียวกันก็พยายามให้ตัวเองชิลๆกับ เรื่องของอารมณ์เรื่องของเวลาเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรู้สึกว่า มันก็จะเป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นแต่ถามว่ามันยังมีพลังงานลบไหมมันก็ไม่ใช่พลังงานเชิงบวกทั้งหมดนะเหมือนคนกองนี้พลังงานกราฟมันจะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นดีแล้วก็จะลงแล้วก็จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่นิ่งทียังไม่ได้เป็นพลังงานเชิงบวกเต็มที่ 100% แต่ก็ไม่ใช่พลังงานเชิงลบ 100% แต่ก็ยังมีบ้างเรารู้สึกว่ามันจะมีบางช่วงที่จะปล่อยพลังงานลบออกมาเหมือนกันนะจากชีวิตเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปในอย่างที่เราอยากให้เป็นก็ได้นะมันก็เลยยังมีพลังงานลบพลังงานของความที่ไม่มั่นคงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเอามาดูซิสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ในชีวิตของคนกองที่3จะเป็นยังไงในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ขอ5ใบดูซิไพ่อยากจะบอกอะไร1 8ถ้วยมาเลยนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางได้ สิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วก็อาจจะมีการละทิ้งสิ่งเก่าๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะบางทีใกล้หมดปีแล้วไงอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่โอเคคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากแบกแหละ เรา เหมือนประมาณว่าจบที่เราเบาที่สุดอะเราเป็นฝ่ายเลือกที่จะเดินจากไปกับปัญหาต่างๆที่เรารู้สึกว่าถ้าเราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้มันกินพลังงานชีวิตเราทำไม แล้วก็7ดาบนะคะเรารู้สึกว่าความขยัน ความตั้งใจของเราอ่ะกำลังจะได้รับรู้แล้วนะสิ่งที่เราเคยทำมาถ้าเป็นด้านดีนะคะถ้าด้านไม่ดีก็ให้ระวังไว้หน่อยนะอะไรที่เราทำไม่ดีระวังมันจะโดนโปรดโปงนะคะคนกองนี้แล้วก็ The Fool เรารู้สึกว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้ปล่อยใจปล่อยจอยแล้วก็อะไรที่มันจะจบก็จบมันเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อ่ะ สิ่งดีๆก็คือ การได้เริ่มต้นใหม่การได้ทำอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะเจองานอดิเรกใหม่เจอความชอบใหม่ เจอเขาเรียกว่าอะไรเจอความรักใหม่ๆก็ได้นะหรือเพื่อนใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆมันเหมือนแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่โอเคต่างๆมันกำลังจะจบไปอ่ะแล้วคนกองนี้จะปล่อยจอยกับชีวิตมากขึ้นนะคะเป็นการจบที่ไม่ได้น่ากลัวนะเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เป็นความตายที่สวยงามนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีไว้ก็ มันก็อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีได้นะให้ระวังไว้หน่อยนะ แต่ถ้าทำอะไรดีๆไว้สิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะมีคนเห็นค่านะคะเห็นว่ารู้เอ้ยเธอเป็นคนดีนี่นาฉันนึกว่าเธอเป็นคนไม่ดีมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันก็เหมือนตอนจบของนิยายเนาะที่แบบว่ากว่าจะรู้ว่าฉันเป็นคนดีก็คือใกล้จบแล้วออกไม่ถึง5นาทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนกองนี้มีความผิดหวังบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเป็นคำทำนายของมาดามหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องราวของชีวิตบางอย่างหรือเปล่าช่วงนี้พลังงานแห่งการผิดหวังที่จริงอะ เราก็ไม่ได้เสียมันไปทั้งหมดนะยังมีส่วนที่เราได้แต่เราอาจจะไปจดจ่อกับสิ่งที่เราไม่ได้ก็ได้ให้ระวังไว้หน่อยนะคะพลังงานความเศร้าความซึมเศร้าความเครียดความผิดหวังอ่ะยังมีอยู่นะ2เหรียญแล้วรู้สึกว่าจะ balance เรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้น balance การเงินได้ดีขึ้น balance อารมณ์ได้ดีขึ้น balance ที่แบบว่าเรื่องงานกับเรื่องการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะ เรื่องเกี่ยวกับการ balance จะค่อนข้างที่จะออกมาดีนะคะ แล้วก็ Emperor เรารู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองได้ดีนะ อาจจะมีเรื่องของการงานที่มั่นคงมากขึ้นการเงินมั่นคงมากขึ้นได้เช่นกันแล้วก็บางคนอาจจะมีชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมีการได้ดีลกันนะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการงานการให้โอกาสได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้เช่นกันนะคะที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือติดกับ6เหรียญนะ เด็กไม้แล้วก็เด็กเหรียญนะคะเรารู้สึกว่าหนึ่งอาจจะมีคนอุปถัมภ์ sugar daddy อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในชีวิตได้หรืออาจจะเจ้านายอาจจะให้โอกาสเห็นคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเงินเดือนให้ปรับตำแหน่งให้อะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะอาจจะมาในรูปแบบของการอุปถัมภ์ในหลายๆรูปแบบแตกต่างกันแล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินได้นะแต่ยังคงใช้เงินเก่งนี่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องดีปะ <laughs> อย่างน้อยก็มีให้ใช้ถูกไหมถ้ามองในแง่ดีก็มีให้ใช้ แล้วก็เรื่องของการงานอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ มีแรง มีไฟนึกออกว่ามี passion เกี่ยวกับงาน มี passion เกี่ยวกับการเงิน มี passion เกี่ยวกับการวางแผนอนาคตในชีวิตเหมือนการปรับ balance ต่างๆ ได้แล้วอะเหมือนเราตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ มันไม่โอเค แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันช่างดีเหลือเกิน มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยอุปถัมภ์อะไรที่เคยติดขัดในเรื่องของการเงินก็จะมีคนคอยช่วยได้นะก็คือยังมีคนสามารถ support เราได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย มาดูซิจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นอีกกับคนกองที่3นะคะ ไพ่รุนจะบอกอะไรเอ่ยหนึ่งใบ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองมาแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณหวังในเรื่องอะไร เรารู้สึกว่าไพ่บอกว่าเตรียมฉลองได้เลยสิ่งดีๆกำลังจะมาถึงคุณแน่ บางคนก็อาจจะได้กินเบียร์ฟรีกินเหล้าฟรี <laughs> อันนี้เราเล่นนะคะเรารู้สึกว่า สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณคิดบรรยากาศความครื้นเครงความรื่นเริง ความสนุกสนานกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ แต่ว่าอย่ากินเยอะไปให้ระวังนะเมาไม่ขับนะคะ ชีวิตเหมือนจะมีความสุขแล้วก็ปลดล็อกตัวเองได้มากขึ้นอ่ะ happy กับชีวิตแล้วก็เรารู้สึกว่าเพื่อนคนรอบข้างก็จะเฮฮากับเรา เป็นคนที่หวังดีกับเราได้มากขึ้นนะคะ อุปสรรคต่างๆที่กำลังเข้ามาถาโถมเรา เรารู้สึกว่าอุปสรรคเหล่านั้นกำลังจะผ่านพ้นไปนะ ชีวิตเรากำลังจะมีความหวังมากขึ้นนะคะ ขอขยายอีกใบหนึ่งแล้วกัน ชีวิตที่เคยลุ่มลุ่มดอนดอนที่เคยโดนอะไรต่อมีอะไรมาก็กำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ และเรารู้สึกว่าคนกองนี้ถ้าเกิดทำดีนะ สิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะช่วยหนุนให้เราอะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีได้มากขึ้น ได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ที่คุณเคยทำอะไรไว้ถ้าเกิดเป็นคนดีก็จะได้รับผลดี แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็อาจจะลดหลั่นลงไปหน่อยนะจ๊ะสิ่งที่จะได้อาจจะแบบว่าได้แค่ 10% ที่มาดามอ่านก็ได้นะเธอมันเป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ยังไงก็เพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะเชา